นะฮะ
โอ้โหสุดยอดมากเมื่อกี้
โอ้ เยอะแยะเยอะแยะนะฮะ
เต็มมาก
คนแรกเลยผมขอแนะนำเปิดไปเลยคนแรกเลยดีกว่าเราจะแนะนำไปทีละคนนะครับ
คนไหนดี
ที่เราเห็นอยู่ขวามือตรงนี้
อ๋อ
มือเบสสุดหล่อคนนี้
เออ
เขามีชื่อว่าเจมส์นะครับ เขาใช้นิ้วเก่งมากๆเลยทีเดียว
มากๆเลยสาวๆน่าจะชอบกันเลย
เดี๋ยวสาวน่าชอบถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูกันขอเสียงปรบมือคุณเจมส์ ดูการ snap เบสนะ snap เบส
ชะชะ ชะอ่ะ
โอ้โหขอหนักกว่านี้ขอหนักกว่านี้
โอ้ มา
ไปนี่คือเจมส์คนต่อไปครับเอม
คนต่อไปนะคะคนนี้เป็นมือกีตาร์สุดหล่อของเรานะคะ โอ้
ทำไมเสียงกรี๊ดดังอ่ะ
เดี๋ยว แฟนคลับเยอะมากๆเลยนะ
เผลอนี่มีป้ายไฟแถวๆนี้ด้วยนะ
ถือป้ายพี่ซันนี่คืออะไร
<laughs>
พี่คนนี้นะคะมีชื่อว่าพี่มิกขอเสียงปรบมือพี่มิกด้วยค่ะ
โอ้โห เยี่ยมยอดมาก
คนต่อไปดีกว่าพี่ซันนี่ป่ะ
และนี่คือคุณมิกครับ
ครับผม
ต่อมาครับคุณจ๊ะโอ๋คุณจ๊ะโอ๋อยากจะแนะนำใช่ไหม
คนนี้นี่บอกเลยว่าโอ้นี่ยอมแพ้เรื่องการ skill การใช้นิ้วของเขาเลยนะโอ้โห
โอ้โห เราคนเจอคนเก่งฮะ
ไม่ใช่ ใช้นิ้วเล่นกีตาร์ไง
อ๋อใช้นิ้วเล่นกีตาร์เราเจอคนเก่งใช้นิ้วมือขวาไปแล้วเจอคนเก่งใช้นิ้วมือซ้ายไปแล้ว
ใช่ ไปแล้วแต่คนนี้ใช้สองมือ
คนนี้ เก่งทั้งสองมือเลยเหรอโอ้โหงั้นเรามาดูกันหน่อยไหมโจแนะนำเลยครับโจ
พี่บอลนะมือคีย์บอร์ด
เสียงหน่อยแล้ว และนั่นก็เป็น บอล
เอาละครับคนนี้
นั่นคือพี่บอลแล้วคนนี้นี่คนสุดท้ายนี้
ใช่แล้ว
ของผมเอง
เขามี skill ความเก่งของเขาคล้ายๆกับแม็กเลยทีเดียว
เดี๋ยวนะ
ยังไงคะยังไงคะ
เขาไม่ได้ใช้นิ้วเก่งเขาใช้ข้อมือเก่ง
ไอ้ข้อเก่งครับ
โอ้ย
แหมอย่าไปบอกเขาเลย
เอาเหรอครับ
พี่แม็กซ์ที่ว่าเก่งใช่ไหมข้อมือเขาเก่งใช่ไหม
ฮะ ตอนอยู่ในบ้านไม่ใช่
เอ้ยหมายถึงว่าทำอะไรทำอะไรหมายถึงทำอะไร
ออกกำลังกาย
อ๋อ
อ๋อก็ว่าออกจากห้องน้ำมาอ่อนเปรี้ยเรียแรงเหลือเกิน
มันต้องเต้นล็อกข้ออะไรอย่างงี้
คนนี้ขาดไม่ได้เลยแต่เขาไม่ได้บอกชื่อเราครับ
อ้าวเหรอ
เขาบอกเราว่าชื่อพี่ณเดชน์มือกลองครับ
เอ้ ย
ขอเสียงพี่นิวด้วยค่ะ
จ้ะ โหนิ่งมากเลย
เฮ้ยอย่าพวกเราร้องพร้อมกันทุกคนเลย ความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจแต่อยากคนยังใครก็หามันเรื่อยไป ไม่จำทั้งที่รู้สุดท้ายที่รออยู่คืออะไร เย้เย้ความรักที่ทำให้เราต้องร้องไห้แต่ยังเหงาจะไม่มีเขา ไม่เข้าใจ เห็นเราใช้งานหนักเอาคืนซะงั้นนะ
โอ้โห นี่ถ้าไม่ห้ามนี่เปียกกันเลยนะคะตรงนี้
เฮ้ยอะไรเปียก
เหงื่อกระเด็นเหงื่อกระเด็น
อ๋อเหงื่อของพี่มันจะกระเด็นออกไป
เหงื่อกระเด็นออกไป
โอเค
ตอนนี้จุกมากเลยตอนนี้
นะครับ จุกตรงไหนจุกตรงนี้ด้วยอ๋อตรงท้องน้อยท้องน้อย
กินข้าวมาเต้นหนักจุก
อ๋อ โอเค
ใช่เปล่า กินข้าวหรือเปล่า
นี่บอกไว้ก่อนเลยนะครับวันนี้มาถึงนี่แล้วเนี่ยรับรองว่าพวกเรามีโชว์ดีๆเยอะแยะเต็มไปหมด
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ที่เราเตรียมเอาไว้ให้กับทุกๆคนนะทั้งแฟนคลับของ แม็กนะครับแฟนคลับของ แฟนคลับของเอม แฟนคลับของจ๊ะโอ๋ แฟนคลับของซันนี่ ตอนแรกแอบกลัวในใจถ้าพูดชื่อซันนี่มันจะเสียงเบาสุดหรือเปล่าวะ
ไอ้ก่อนอื่นเรามาสวัสดีอีกรอบดีกว่า
ใช่ค่ะยังไม่ได้สวัสดีกันแบบเป็นทางการเลย วันนี้นะคะพวกเราก็ขอสวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คอนเสิร์ตนี้ไม่รู้ว่าตอนผู้จัดนึกเนี่ยกำลังหิวพิซซ่าอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ทำไมคะเจ้า
ทำไมอ่ะ
11 12พอดีเลย
อ๋อมันมี V11 เอ้ย V11 นะฮะกับ V12 อยู่
ใช่ค่ะ
ไหนใคร V12 บ้างครับ
หนู
นี่ครับสองคนนี้และ
แต่ว่าเป็นการจับคู่มาอย่างลงตัวนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมคะ
เพราะสองคนนี้เขาไม่เคยไปยืนปากเหวเลยพี่ซันนี่
อ้าว งั้นกระเถิบไปอยู่ด้วยกันเลย
มันไม่แฟร์เลยอ่ะมันไม่แฟร์เลยนาย
เราเป็น V11 เหมือนกันเรายืนปากเหวประจำ
ใช่ ประจำ ก็อย่างหนูก็สองรอบนะ
โอ้ยพี่มากกว่านั้นเยอะ
เราอย่าไปพูดถึงมัน
โอเคครับ
แต่เราอยากจะทำให้สองคนนี้เท่าเทียมกับเราพี่ซันนี่
อ๋อ เราจะทำให้เขารู้ว่าถ้ายืนปากเหวแล้วมันจะเป็นอย่างไร
ทำอะไรคะ
ทำอะไรกับเราอ่ะ
ใช่ไหมเอ้ยงั้นขอเชิญด้านหน้าเลยครับ
ใช่
นี่ก็เอาจริงๆนะ
เอาจริงใช่ไหมคะ
เอาจริงๆครับ
เอาจริงสิพี่คิดว่าโกหกแล้วเนี่ยเดินไป
โอเคค่ะ
ถ้าคุณยังไม่อยู่ในบรรยากาศนั้นนะผมจะอิจฉาคุณมากๆผมอยากจะเริ่มอิจฉาคุณณบัดนี้
ต้องให้มี
คุณจะต้องอยู่ตรงนั้นเจ้าเรามาอยู่ข้างๆเขา เราจะดูสีหน้าเขาใกล้ๆ
เรารอดแล้วเรารอดแล้ว
ตอนที่เขา ต้องประสบพบเจอกับความรู้สึกแบบเรา
ใช่แล้ว เขาจะรู้สึกอย่างไร
ขอดนตรีหน่อยครับ คุณผู้ชมครับ นักล่าฝันเหล่านี้ เดินทางมาสู่จุดที่เรียกว่า ปากเหว
มันจะซึ้งอยู่แล้วพี่อีกนิดนึง
พวกเขาทำตามความฝันมาอย่างมั่นอกมั่นใจเต็มไปด้วยกำลังใจสม่ำเสมอแต่วันนี้ ความรักที่มวลชนมีต่อพวกเขา มันน้อยลงจริงๆครับ
เดี๋ยวอย่าเอาความจริงมาพูดเล่น
เอาละ มันเลยทำให้เขาต้องมายืนถึงจุดนี้และจะมีคนเดียวเท่านั้น ที่จะต้องลากกระเป๋าออกจากบ้าน AF ไป
ยังไม่ร้องจะไปแล้วเหรอเนี่ยก็ไปแล้ว
และวีที่ต้องออกจากบ้านในวีคนี้ก็คือ
วิ
11ค่ะ
เดี๋ยวทำไมที่เราซ้อมมันไม่ใช่อย่างนี้วะพี่ซันนี่
พี่ว่านะเราโดนมันเล่นแล้ว มันไปตกลงกันตอนไหนมา แหม เราไม่
ก็ ขำๆไป
ขำๆไม่เป็นไรคือมันมากลับมาที่เวทีใหญ่กันก่อน
ไม่น่าเล่นตัวเองเลยเว้ย
ความรู้สึกนี้นะครับแหมผมว่าหลายคนคงไม่มีทางได้รู้สึกเอาเป็นว่า AF หลายคนเนี่ยที่ไม่เคยมายืนจุดนี้เนี่ยไม่เข้าใจหรอกนะหัวอกคนจะแพ้อย่างเราเนี่ยนะเราพยายามแล้วอยากให้เขารู้สึกอย่างเราบ้างนะถึงจะไม่มีทางก็ตาม
ไม่แต่ตอนนั้นนะยอมรับเลยว่าถ้าคิดว่านะ
ค่ะ
ถ้ายืนแล้วคงไม่ได้อยู่ต่อถ้าได้ยืนครั้งแรกแล้ว
ทำไมฮะ
ยืนแล้ว
คงไปเลย
อ๋อไปเลย โอเคเอ้ยจริงๆลองยืนดูก็ดีนะ
ไม่เอา
อ้าวเข้าเรื่องดีกว่า
ครับแม็กกับผมเนี่ยมาจากบ้านเดียวกันมาจากเชียงใหม่
ใช่ครับ
จะแล้วนี่สองคนมาจากไหนฮะ
อ๋อ คนกรุงสิคะดูหน้าสิคะ หน้าตาคนกรุงเทพค่ะ
เราสองคนอินเตอร์กันขนาดนี้
ผิวพรรณคนกรุงเทพแน่นอน
คนกรุงเทพเหรอครับ
แน่นอนค่ะ
แนะนำเอมนะครับออกไปไหนมาไหนพกร่มนิดนึงนะบังไว้หน่อย
ทำไมพี่
แม็กเรียมหมดแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ยอย่าว่าเพื่อนดิเฮ้ย
โดนเรา
ไม่เอาซันนี่
เอาโดนนี่ด้วยเหรออ๋อ
โดนเราเลย
อันนี้เมื่อก่อนเป็นเด็กแว้นไงมันดำเลยนิดหน่อยไม่เป็นไร
ไหนก็ไปแวน ก็ไปด้วยกันอ่ะ
เอาไปด้วยกันเหรอทำไมกูไม่ดำอ่ะกูซ้อนท้ายเหรอกูเอาร่มบังเลย
เออ
นะอ่ะฝั่งโน้นมีอะไรจะบัฟไหม
ไม่มีอะพี่
ไม่มีอ่ะโอเค
ง่ายๆนี้เลยเหรอ
มึงจบคอนเสิร์ตตอนนี้เลยไม่ได้เลยกูกลับบ้านเลยเนี่ย
อ้าววันนี้ไหนพวกเราก็มากันถึง 4 คนแล้ว
ใช่
ครับ
ปกติเราจะไม่เจอกันเนาะเพราะว่าเราต่างรุ่นนอกจากงานลีลาศ
ใช่ใช่ผมกับเอมี่จะเจอกันบ่อยในงานลีลาศโอ้ยเอม
แน่ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไร
เฮ้ยพี่แม็กทำไมต้องหึงอะเฮ้ยเฮ้ยทำไมต้องออกอาการขนาดนี้พี่เก็บอาการหน่อย
อันนี้ แม็กถึงเอมเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันหึงซันนี่หรือเปล่า
นะครับโอ้โหจะบอกว่ากับเอมนี้ได้ร่วมงานกันค่อนข้างบ่อยในเรื่องของลีลาศเต้นด้วยกันบ่อยมากเลยนะครับเวลาเอมมาซ้อมเอมก็จะหน้าอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่ใช่
กลัวไหมพี่กลัวไหมกลัวไหม กลัวไหมพี่กลัวไหม
เฮ้ยเสร็จยังอ่ะเสร็จยังอ่ะซ้อมยังซ้อม
ใช่เขาเรียกว่าคนตั้งใจทำงาน
กำลังโฟกัสอยู่ใช่ไหม
เราจะไม่เหลวไหลเราจะมาถึง
อ๋อ
ซ้อมเสร็จกลับบ้าน
อ๋อโอเค นี่เอมถามหน่อยคุณมีเพื่อนไหมเนี่ย ล้อเล่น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 นะ
เอ็มสู้เขาดิสู้เขา
เออไปวอแล้วแหมเรา
เราไม่มีอะไรจะพูดเรื่องนี้เราไม่มีอะไรจะพูด
วันนี้เราอยู่ฝั่งดีไหม
แล้วแต่
เฮ้ยอย่ากอดกูมาเดี๋ยวเขาคิดเยอะ แหม ดูดิ
ก็มารวมตัวกันแล้ว
คำ ว่าแม็กมันมีแท่งๆแหลมๆมาด้วยเดี๋ยวแทงก้นกูซะงั้นไม่เอา
วันนี้เราก็มารวมตัวกันแล้วนะคะปกติ
แล้วแต่
ครับ
เราจะร้องเพลงอาจจะเดียวๆหรือคู่คนโน้นคนนี้ทีวันนี้มากัน4
ใช่
คนเราก็แน่นอนทุกคนจะได้เห็นเราคู่กันและกัน
ถูกต้อง
อ้าว
อย่างโอนี่แบบบอกเลยว่าปกติก็ไม่ค่อยได้สายเต้นเต้นเท่าไหร่
โอ้ วันนี้ได้ฟังคอมเมนต์หรือยังครับร้องเพลงเนี่ย
คะ
โอ้
เฮ้ยเสียง
โอ้สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะ อยู่ไหนคะเสียงคุ้นๆเหมือนคุณพ่อ
ร้องให้ดีๆแล้วกัน
โอ้นั่นไง ขอเสียงปรบมือให้กับครูเป็ดมนชีพหน่อยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จบซีซั่นแล้วมันยังใช้งานผมอยู่อีก
ไม่พามาดูพ่อพามาดู
เอามาดูโอเค
ร้องไม่ออกเลยค่ะ
<laughs> พอเปิดเผยตัวแล้วเป็นอย่างเงี้ยนะจะเก่งๆนะ
ผมจำได้เลย 3 week แรกผมโดนด่าทุก
เก่งเก่ง
week
แล้วตอนเนี้ย
แล้ว week นี้คิดว่าจะรอดไหม
สามอีกเหรอ
เพราะความหวังเลย
คุณพ่อคะนี่ The Winner นะคะคุณพ่อ
อะไรวะพอครูเป็ดมากูหายไปไหนเนี่ย เหมือนอยู่อีกคนละโลกหนึ่งเลยมันอยู่อีกรายการยังไงก็ไม่รู้ <laughs> โอเคตอนนี้นะ
มา